ขอให้เรามาใช้เวลาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าภายใต้หัวข้อประกาศ
예루살렘의 영광을 온 세계에 전파자라는
พระสิริของเยรูซาเล็มไปทั่วโลก
주제의 말씀을 가지고 여러분과 함께
ด้วยกันครับ
하나님의 말씀을 또 상고하는 시간 갖도록 하겠습니다.
พระเจ้าพระบิดาประทานพระพรมากมายแก่เราแล้วจนถึงตอนนี้
아버지 하나님께서 그동안 또 많은 축복을 주셨고 앞으로도 우리 하나님의
ด้วยเหตุนี้ผมจึงเชื่อว่าคริสตจักรของพระเจ้าจะทะยานสู่อาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์ภายใต้การทรงนำของพระบิดาพระคริสต์พระอันซังโฮงและพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
교회 아버지 안상홍님 새 예루살렘 하늘 어머니의 지도와 인도하심 속에서 영원한 그 천국을 향해서 힘차게 또 도약되리라 믿습니다.
เยรูซาเล็มใหม่ หัวข้อคำเทศนาในวันนี้
오늘 예루살렘의 영광을
ประกาศพระสิริของเยรูซาเล็มไป
온 세계에 또 전파자라는 주제의 그 말씀 속에
ทั่วโลก บรรจุถึงพระทัยสำคัญของพระเจ้าที่ทรงมอบไว้แก่เราในยุคสมัยนี้
하나님께서 우리에게 당부하시고 부탁하신 이 시대의 중요한 뜻이 있습니다.
พระเจ้าทรงสำแดงพระเจ้าพระมารดาแก่บรรดาบุตรในสมัย
하나님께서는 이 시대의 어머니 하나님을 우리 자녀들에게 알려주셨습니다.
นี้ ผ่าน นิมิตของอัครทูตยอห์น
사도 요한의 계시 가운데는 보면
เราสามารถเห็นฉากการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณครั้งใหญ่
요한이 영적 큰
กำลังเกิดขึ้น
대쟁투가 벌어지는 광경을 보게 됩니다. 그 쟁투에는
ในการต่อสู้ครั้งนั้นมีผู้หญิงกับพงศ์
여인과
พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่และศัตรูของนาง
여인의 남은 자손들과 또 그 대적인
คือพญานาค
용과
ตามที่มีบันทึกในวิวรณ์บทที่
용이라면 계시록
12 พญานาคถูกเรียกว่าซาตาน
12장의 말씀 가운데는 사단이라고 되어 있죠.
พระเจ้า ทรงแจ้งให้เราทราบว่า
사단 마귀, 그를 추종하는
จะมีการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ ครั้งใหญ่
이런 어떤 그 무리들과의
กับซาตานมารร้าย
최종
และบริวารของมัน
영적인 대쟁투가 있을 것을 하나님께서는 알려주셨습니다.
อย่างไรก็ดีเป็นเวลานานแล้ว
이제
ที่บรรดา ผู้คนจากแวดวงศาสนาในโลกได้ถือว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียวคือ
오랜 세월 동안 종교계에서는
พระเจ้าพระบิดา
하나님에 대한 그 존재를 아버지 하나님만으로서 모든 것을
ดังนั้น หากเราพิจารณาดูเหตุการณ์ในวิวรณ์บทที่
설정한 요한계시록 12장의 장면을
12 ด้วยมุมมองนั้น
바라보게 되니까
ก็ขาดคำอธิบายบางอย่าง
뭔가 설명이 좀 부족한 부분이 있게 됩니다. 어머니 하나님의 존재를 알지 못하는
สำหรับคนเหล่า นั้น ที่ไม่ทราบถึงการดำรงอยู่ ของพระเจ้าพระมารดา
저들에게 있어서는
ก็ไม่สามารถเข้าใจความหมายที่แท้จริงของฉากในวิวรณ์บทที่
요한계시록 12장에 등장하는 그 광경이
12 ได้
과연 어떤 뜻인가에 대한
ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงพูดประมาณว่า
정확한 그 뜻을
เพราะวิวรณ์เป็นหนังสือที่พระเจ้าทรงบัญชาให้ประทับตราปิดไว้
헤아리지 못하기 때문에 계시록은 하나님께서 임금하라고 하신
จึงไม่มีใครสามารถพูดถึงได้
내용이니까 이건 아무나 얘기할 수 없다. 이런 표현을 이제 사용하게 되었습니다.
อย่างไรก็ดี
그러나
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์
하늘아버지 안상홍님께서는
พระอันซังโฮง
우리에게
ทรงทำให้เราตระหนักถึงความจริงที่ว่า
반드시 하늘어머니가 계셔야 된다는 사실을
เราต้องมีพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
일깨워 주셨습니다.
เราสามารถเข้าใจเรื่องนี้ได้โดยง่าย
그것은 이미
ผ่านพระวจนะของพระเจ้า
갈라디아 4장 26절의 말씀이나
ที่เขียนไว้ในกาลาเทีย บทที่ 4 ข้อที่
창세기 1장의 말씀을 통해서도
26 และปฐมกาล บทที่ 1 มีบันทึกไว้แล้วในพระคัมภีร์เป็นหลักฐาน
이해할 수 있는 성경의 어떤 증거로서 기록되어 있다는 사실을
มิใช่หรือครับ
발견할 수 있는 대목 아니겠습니까?
그리고
มีเขียนไว้ว่าระบบระเบียบบนแผ่นดินโลกเป็นแบบและเงาของระบบระเบียบบนสวรรค์
이 땅의 이치 와 하늘의 이치가 모형과 그림자라고 되어 있는데
เมื่อเราพิจารณาระบบระเบียบครอบครัวบนแผ่นดินโลกก็ย่อมต้องมีพระมารดาอยู่ในระบบระเบียบครอบครัวบนสวรรค์ด้วย
이 땅의 가족 제도를 바라보 면 틀림없이 어 머니 존 재가 계셔야 됩니다. 하나 님께서는
ในประวัติศาสตร์การเนรมิตสร้างของอาดัมและเอวา
아담과 하와 의 창 조의 역사 속에서도 아담 안에 있 는 그 갈비를 취해서
พระเจ้าทรงชักกระดูกซี่โครงของอาดัมและสร้างเอวาที่เป็นผู้หญิง
여자인 하와의 존재 를 만드시고
อาดัมกล่าวว่า นี่แหละ
내 뼈 중에 뼈요
กระดูกจากกระดูกของเรา
살 중에
เนื้อจากเนื้อของเรา
살이라고 말씀하시면서 모든
และประกาศว่า
산자의
นางจะเป็นมารดาของปวงชนที่มีชีวิต
어머니다 이렇게 알려주신
นี่คือสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากหนังสือปฐมกาลครับ
역사가 창세기에서 바라볼 수 있는 대목입니다. 자, 그렇다면
เช่นนั้นแล้ว เหตุใดพระเจ้าพระบิดา
아버지 하나님께서 왜 이 시대,
จึงไม่ทรงเปิดเผยพระมารดาให้เด่นชัดในสมัยพระบิดา
성부시대에 좀 더 두드러지게
แต่ทรงเปิดเผยพระมารดาไว้เพียงในนิมิตของยอห์นเท่านั้น
드러내지 아니하시고 요한의 어떤 계시 속에서만 그 내용을 담으셨는가?
สมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์
이 마지막
สมัยสุดท้ายนี้มีความสำคัญมากครับ
성령시대가 중요합니다. 성령시대,
ในสมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์บรรดา
하늘어머니 편에 서지 못하는 자들은
ผู้ที่ไม่ยืนอยู่ฝ่ายพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
전부 어디에 서게 되어 있습니까?
จะยืนอยู่ที่ใดครับ อัครทูตยอห์น
사단의 편에 서게 되어 있다는 것을
ได้เขียน ไว้ในวิวรณ์บทที่ 12 ว่า
사도 요한이 계시를 보면서
พวกเขาจะยืนอยู่ฝ่ายซาตาน
그 기록을 계시록 12장에 남겼습니다.
ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จ
그래서 오늘날 이 시대에 많은 거짓 선지자들도 출몰하고
และพระคริสเตียนเท็จจำนวนมากปรากฏในสมัยนี้
또 거짓 그리스도도 출몰하고
ในช่วงเวลาเช่นนี้ประชากรแห่งสวรรค์ควรยืนอยู่ฝ่ายใดครับ
하늘 백성들은 반드시 어느 편에 서라고요?
พระบิดาประทานพระวจนะใดไว้
예루살렘 하늘어머니 편에
เพื่อให้เรายืนอยู่ฝ่ายเยรูซาเล็ม
언제나 설 수 있는 그런 자녀가 되라는 뜻에서
พระมารดาแห่ง ฟ้าสวรรค์เสมอ
아버지께서 무슨 글을 남기셨습니까?
เอลิชาตามเอลียา
엘리사는
โย ชูวาตามโมเสส
엘리야를 따르고
เปโตรตามพระเยซู
여호수아는
และข้าพเจ้าตามพระมารดาไป
모세를 따르고 베드로는 예수님을 따르고
โดยการประทานพระวจนะที่ชัดเจนเช่นนี้
나는 어머니를 따른다는 그런 말씀을
พระเจ้าพระบิดา
그렇게 정확하게 남겨놓으시면서
ทรงสำแดงให้เราทราบว่า
우리가 어느 편에
เราต้องยืนอยู่ฝ่ายใด
서 있어야
จึงจะสามารถบรรลุชัยชนะ
영적인
ทางฝ่ายวิญญาณได้ครับ
승리를 얻을 수 있는 존재가 되는지를 하나님께서 분명하게 일깨워 놓으셨습니다. 예.
เพราะฉะนั้นผู้ที่
그래서
ปรารถนาจะรับ
생명을 얻기를 원하고 천국 가기를 원하는 자들은
ชีวิต และเข้าไปสู่ อาณาจักรสวรรค์นั้น
다
ต้องไปหาใครครับ
누구에게로요?
พวกเขาต้องไปหาพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
하늘어머니께로 오라고 계시록 22장
เรื่องนี้บรรจุอยู่ในพระวจนะของพระวิญญาณและเจ้าสาวในวิวรณ์บท
17절에 성령과 신부께서
ที่ 22 ข้อที่
오라고 하신 그 내용 속에
17 ที่ตรัสว่าเชิญมาเถิดมิใช่หรือครับ
그 말씀이 다 담겨 있지 않습니까?
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ทรงกังวลว่า
이제 이런 마지막 시대에 일어날
บรรดาบุตรของพระองค์จะไม่มีวิจารณญาณในสงครามฝ่ายวิญญาณครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในยุคสุดท้าย
대징후 속에 우리 하늘 자녀들이 이것저것 분별을 못할까 봐서
พระองค์จึงทรงทำให้เราตระหนักว่าที่ซึ่งพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ประทับนั้น
하늘어머니 계신 그곳이 시온이고
แหละคือซิโยนของเรา
하늘어머니 계신 그곳이 우리의 총회고
ที่ซึ่งพระมารดาประทับคือสมัชชาใหญ่ของเราและเป็นเมืองลี้ภัยแห่งความรอด
하늘어머니 계신 그곳이 바로 구원의 도피처이니까
เพราะฉะนั้นมนุษยชาติทั้งหลาย จึงต้องไปหา
모든 인류가
พระมารดาพระองค์ทรงเหลือพระวจนะนี้ไว้
그리로 가야 된다는 사실을
ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับสู่สวรรค์
일깨워 주시고 보여주시게 된 것입니다. 이런 분명한
ขอให้เราพิจารณาเหตุการณ์ที่เขียนไว้ใน
내용을 마음 깊이 간직하신 가운데
วิวรณ์บทที่ 12 ด้วยกัน โดยจดจำข้อความที่ชัดเจนนี้ไว้ในใจ
요한계시록 12장의 그 광경을 한번 살펴보도록 합시다.
ขอให้เรามาดูวิวรณ์บทที่
요한계시록 12장 17절의 말씀 함께 보겠습니다.
12 ข้อที่ 17 ด้วย กันครับ บทที่ 12 ข้อ
12장 17절의 말씀 보시면
ที่ 17 พญานาคโกรธแค้นหญิงนั้น
용이 여자에게 분노하여 돌아가서, 여기서 말하는 용은
มันจึงออกไป พญานาคในที่นี้
바로
ถูกบันทึกไว้อย่างไรในข้อที่ 9 ครับ
이 9절에서 뭐라고 표현하고 있습니까? 큰 용이 내어 쫓기니 옛 뱀 곧
พญานาคใหญ่ซึ่งเป็นงูดึกดำบรรพ์ที่เขาเรียกกันว่า มาร
마귀라고도 하고
และซาตาน ผู้ทำอะไรครับ
사단이라고도 하고 온 천하를 어떻게 하는 자라고요?
ผู้ล่อลวงมนุษย์ทั้งโลกก็ ถูกผลักทิ้งลงไป
꾀는 자라. 땅으로 내어 쫓기니
พญานาค และบริวารของมัน
그의 사자들도 저와 함께
ถูกผลักทิ้งลงไปในแผ่นดินโลก
내어 쫓기니라 하고 했습니다.
แม้การต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณครั้งใหญ่นี้
영적인 이 대전투는 겉으로 보면 잘 나타나지 않습니다만
ไม่ได้ปรากฏให้เห็นภายนอก แต่พระเจ้าทรงทำให้เราทราบ
하나님께서 반드시
ผ่าน วิวรณ์บทที่ 12 ว่า
이와 같은 악의 세력들,
จะต้องมีสงครามครั้งใหญ่เกิด ขึ้น
여인의 남은 자손들, 즉
ระหว่างกองกำลังที่ชั่วร้าย
하늘어머니의
กับพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่
그 모든 가르침을 따르는 백성들과
ซึ่งก็คือบรรดาผู้ที่ประพฤติตามคำสั่ง
대전투가
สอนของพระมารดา
반드시 이제
แห่งฟ้าสวรรค์
있게 된다는 사실을 계시록 12장을 통해서
ขอให้เรามาอ่านอีกครั้งหนึ่ง
알려주셨습니다. 다시 한번 더 보겠습니다. 12장 17절의 말씀하십시오.
ให้เราไปดูบทที่ 12 ข้อที่ 17 อีกครั้ง
용이 여자에게 분노하여 돌아가서
พญานาคโกรธแค้นหญิงนั้น มันจึงออกไปทำสงคราม
그 여자의 남은 자손.
พญานาค โกรธใครนะครับ
용이 누구한테 분노했다고요?
มีเขียนไว้ว่า
여자에게 분노했다고 하는데
มันโกรธแค้นหญิงนั้น
이 여자는
ผู้หญิงคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับคำ
창세기 3장에 예언이 연결되어 있기 때문에 이 장면을 잠깐 보시고
พยากรณ์ในปฐมกาลบทที่ 3 ดังนั้นขอให้เรามาดูฉาก
창세기로
นี้โดยสังเขปแล้วย้ายไปที่ปฐมกาลต่อด้วยกัน
돌아가 봅시다. 용이 여자에게 분노하여 돌아가서
พญานาคโกรธแค้นหญิงนั้น
그 여자의 남은 자손
มันจึงออกไปทำ สงครามกับพงพันธุ์ของนางที่เหลืออยู่นั้น
곧 하나님의 계명을 지키며
คือผู้ที่ประพฤติตามพระบัญญัติ ของพระเจ้า
예수의 증거를 가진 자들로 더불어
และยึดถือคำพยานของพระเยซู
싸우려고
และ มันก็ได้ยืนอยู่ที่หาดทรายชายทะเล
그가 모래 위에 서 있더라고 했습니다.
ในที่นี้
여기서 지금 사도 요한의 계시 가운데서는
มีกล่าวถึงการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณบางอย่าง
어떤 영적인
ในวิวรณ์ของอัครทูตยอห์น
전투에 대해서 표현이 이렇게 되어 있습니다만
นิมิตนั้น
마지막 구원 얻을 백성들은
ทำให้เราทราบว่าประชากรของพระเจ้าที่จะรับความรอดในยุคสุดท้าย
반드시 여자의 남은 자손의 그 위치에
จะต้องยืนอยู่ในตำแหน่งพงพันธุ์ของนางที่เหลืออยู่
서지 않으면 안 된다는 사실을 알려주고 있습니다. 아니면
แล้วคนอื่นล่ะครับ
모두가 다
พวกเขาจะ ยืนอยู่ฝ่ายใด
어느 편에 서게 됩니까? 용의 편에, 즉
พวกเขาจะยืนอยู่ฝ่ายพญานาค
그 사단 편에
ซึ่งก็คือฝ่าย
설 수밖에 없는
ซาตาน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ครับ
이런 내용이 되기 때문에 그래서 아버지께서
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระ บิดา
하늘 어머니를
มิทรงเปิดเผย พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ในสมัยพระ
성부 시대도 아니고
บิดาหรือสมัยพระบุตร
성자 시대도 아니고 이 마지막
แต่เปิดเผยในสมัยสุดท้าย
성령 시대
คือสมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์
우리 자녀들에게 여호수아는
พระองค์แจ้งให้บรรดาบุตรของพระองค์ให้ทราบถึงหนทางไปสู่อาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์โดยตรัสว่า
모세를 따르고 베드로는 예수님을 따르고 엘리사는
เอลิชาตามเอลียา
엘리야를 따르듯이
โยชูวาตาม
나는
โมเสส เปโตรตามพระเยซู
어머니를 따른다 하시면서
และข้าพเจ้าตามพระมารดาไป
우리가 영원한 천국으로 가야 할
พระเจ้าพระบิดา
그 이정표를
ทรงวางป้ายชี้ทางไปสู่แผ่นดินสวรรค์ให้เรา
아버지 하나님께서
ครับ
분명하게 일깨워 주시게 된 것입니다.
เช่นนั้นแล้ว นิมิตของอัครทูตยอห์นในวิวรณ์บทที่
그럼 사도 요한의 12장 17절의 이 계시가
12 ข้อที่ 17 เชื่อมโยงกับข้อใด
어디로 연결되는지
ขอให้เรามาดูปฐมกาลบทที่
창세기 3장 15절의 말씀 함께 보겠습니다.
3 ข้อที่ 15 ข้อที่ 15 ครับ
15절의 말씀 보시면
เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน
내가 너로 여자와 원수가 되게 하고
ทั้งพงพันธุ์ของเจ้า
너의 후손도
และพงพันธุ์ของเขาด้วย
여자의 후손과 원수가 되게 하리니
พงพันธุ์ของ หญิง จะทำให้หัวของเจ้าแหลก
여자의 후손은
และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ
네 머리를 상하게 할 것이요 너는 그 발꿈치를 상하게 할 것이니라 하였습니다.
นี่คือฉากที่พระเจ้าทรงลงโทษงูที่
하나님께서
ล่อลวงอาดัมกับเอวา
아담과 하와를 꾀했던 뱀에게 형벌하시는 그 장면 중에 나오는 말씀입니다.
ในที่นี้ เราหมายถึงพระเจ้า
내가 하는 것은 하나님께서,
และเจ้าหมายถึงงูครับ
너로 하는 것은 뱀으로 뭐가 되게 한다고요?
พระเจ้าจะให้งูเป็นอะไรครับพระองค์จะทรงกระทำให้งูกับหญิงเป็นศัตรูกัน
누구와? 여자와 원수가 되게 하겠다고 했습니다. 여자와 원수가 되게 하고
เราจะ ให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน
너희의 후손도
ทั้งพงพันธุ์ของเจ้า
여자의 후손과
และพง พันธุ์ของเขาด้วย
원수가 되게 하리니
พงพันธุ์ของหญิง
여자의 후손은
จะทำให้หัวของเจ้าแหลก
네 머리를 상하게 할 것이요
และ เจ้า จะทำให้ส้น เท้าของเขาฟกช้ำ
너는 그의 발꿈치를 상하게 할 것이니라 하고 했습니다. 그럼 여기서 말하는 여자는
และผู้หญิง ที่ถูกกล่าวถึงในปฐมกาล
창세기에 등장하는 누구를 뜻합니까?
คือใครครับ คำตอบคือเอวา
하와지요. 그럼 하와는
อย่างที่ทุกท่านทราบกันดี เอวาเกิดมาจากกระดูก
여러분들이 다 잘 아시는 바와 같이
ซี่โครงของอาดัม
아담의
ใช่ไหมครับ
갈비뼈에서 탄생된 그러한 생명의 그 존재 아니겠습니까? 그럼
ขอให้เรามา ดูว่าพระเจ้าตรัสเกี่ยวกับเอวาไว้ว่า
하와에 대해서 하나님께서
อย่างไร
어떻게 말씀을 주셨는지
ให้เราไปดูในปฐมกาลบทที่ 2ข้อที่
우리 창세기
20 ครับ
2장 20절에 가서 함께 확인해 보도록 하겠습니다. 2장 20절의 말씀 보시면
บทที่ 2 ข้อที่ 20 กล่าวว่า
아담이 모든 육축과
ชายนั้นจึงตั้งชื่อบรรดาสัตว์ใช้งาน และนกในอากาศและบรรดาสัตว์ป่า
공중의 새와 들의 모든 짐승에게 이름을 주니라.
แต่ชาย นั้น ยังหามีคู่อุปถัมภ์ที่สม กับตนไม่
아담이 돕는 배필이 없으므로
แล้วพระเจ้าจึงทรงกระทำให้ชายนั้นหลับสนิท
여호와 하나님이 아담을 깊이 잠들게 하시니
ขณะที่เขาหลับสนิทอยู่
잠들매 그가
พระองค์ทรงชักกระดูกซี่โครงอันหนึ่งของ
그 갈빗대 하나를
เขาออกมา แล้วทำให้เนื้อติด
취하여
กัน
살로 대신 채우시고
เข้าแทนกระดูกอย่างเดิม
여호와 하나님이 아담에게서 취하신
ส่วนกระดูกซี่โครงที่ พระเจ้าได้ทรงชักออกจากชายนั้น
그 갈빗대로
พระเจ้าทรงสร้างให้เป็นอะไรครับ
누구를 만들었다고요?
พระองค์ทรงสร้างให้เป็นหญิง
여자를 만드시고 그를 아담에게 이끌어오시니 아담이 가로되
แล้วทรงนำมา ให้ชายนั้น ชายจึงว่านี่แหละกระดูกจากกระดูกของ
이는 내 뼈 중에 뼈요
เรา เนื้อจากเนื้อของเรา
살 중에 살이라.
จะต้องเรียกว่าหญิง เพราะหญิงนี้ออกมาจากชาย
이것을 남자에게서 취하였은즉 여자라 칭하리라 하였습니다.
ผู้หญิงที่ถูกสร้างจากกระดูกซี่โครงของอา
아담의 갈빗대로
ดัม
만들어지게 된
มีชื่อว่าอะไรครับ
존재하게 된 여자의 이름은 뭐였습니까?
เอวา ใช่ไหมครับ
하와지요.
ขอให้เรามาดูต่อในบทที่
3장 20절로 넘어가 보겠습니다.
3 ข้อที่ 20 บทที่ 3 ข้อที่
3장 20절의 말씀 보시면
20 ชายนั้น
아담이 그 아내를
เรียกภรรยาของตนว่าเอวา เพราะนางเป็นอะไรครับ
하와라 이름하였으니 그는
เพราะนางเป็นมารดาของปวง
모든 산자의 뭐가 된다고요?
ชนที่มีชีวิต
어미한 어머니가 됨이더라 하고 했습니다. 아담의 그
พระเจ้าได้ทรงพยากรณ์และบอกล่วงหน้าว่าใครจะ
아내였던 하와와 누가 원수지간이 된다고 하나님께서
เป็นศัตรูกับเอวา ภรรยาของอาดัมครับ
예언하시고 예고를 해놓으셨습니까?
ข้อที่ 15 ครับ
15절에
เรา จะให้เจ้ากับหญิงนี้
내가 너로
เป็นศัตรู
여자와 원수가 되게 한다고 했는데 하와와 누가 원수가 된다고요?
กัน ใครจะเป็นศัตรูของเอวาครับ คำตอบคืองูครับ
뱀과의 그 관계에 있어서,
ด้วยเหตุนี้ซาตานกับ
즉
เอวาจึงไม่มีวันอยู่ฝ่ายเดียวกันได้
사단과 하와는 세상 끝날까지 절대
แม้กระทั่งยุคสุดท้าย
하나가 될 수 없습니다. 그러니까
ในวิวรณ์บทที่ 12 ข้อที่
요한계시록 12장 17절에
17 พญานาคโกรธแค้นใครครับ
용이 분노하여 누구에게 내려갔다고요?
พญานาคโกรธแค้นหญิงนั้น มันจึงออกไปทำสงคราม
여자에게 가서
กับพงพันธุ์ของนางที่เหลืออยู่นั้น
여자와
และมันก็ได้ยืน
그 여자의 남은 자손들과 싸우려고 바다 모래 위에
อยู่ที่หาดทรายชายทะเล มีบันทึกไว้เช่นนี้ มิใช่หรือครับ
섰더라라고 이렇게 표현되어 있지 않습니까?
ผ่านนิมิตของอัครทูตยอห์น
세상 끝부분에
พระเจ้าทรงสำแดงให้เราทราบถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นใน
일어날 일들을 하나님께서
วาระสุดท้าย
사도 요한의 계시를 통해서 알려주신 제목들입니다.
เราควรอยู่ฝ่ายใดเสมอ
언제나
ครับ
누구 편에 있어야 됩니까?
เราต้องอยู่ฝ่ายพระเจ้าเสมอ
하나님 편에 우리가 있어야 되겠는데 조금 더
ขอให้เราทำให้เรื่องนี้เข้าใจง่ายขึ้น
쉽게 이해하게 하기 위해서
พระวิญญาณและเจ้าสาวตรัสว่า
성령과 신부께서 말씀하시기를
ผู้ใดกระหาย
누구든지
และมีใจปรารถนา
목마른 자들 원하는 자들은
ก็ให้ผู้นั้นมาหาเรา
다
พระคัมภีร์ทำให้เราเข้าใจเช่นนี้
내게로 오라고 이렇게 일깨워 주지 않았습니까?
มิใช่หรือครับ นี่หมายถึง
하나님 편에 서라는 뜻이 되겠습니다.
เราควรยืนอยู่ฝ่ายพระเจ้าครับ การต่อสู้ฝ่ายวิญญาณครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น
그런 어떤 영적인 대전투가 있고 양과 염소를 분리하고
เมื่อพระเจ้าทรงแยกแกะออกจากแพะและทรง แยกผู้ที่จะรับความ
구원받을 자들과 구원받지 못할 자들을
รอด ออกจากผู้ที่ไม่ได้ รับ
구분하실 때
เราควรยืนอยู่ฝ่าย
우리는 다
ไหน
어느 편에 있어야 되겠습니까? 어머니 편에
เราทุกคนต้องยืนอยู่ฝ่ายพระมารดา ครับ
존재하는 우리 모두가 되어야 되겠습니다. 그래서 성경 말씀에서는
ดังนั้นเพื่อให้บรรดาบุตรของพระเจ้าได้ ประกาศพระสิริของเยรูซาเล็มไปทั่วโลก
예루살렘의 영광을 온 세계에 전파하기 위해서
พระองค์จึงทรงทำให้พวกเขาทราบผ่านพระวจนะในพระคัมภีร์ว่า
오직 영적으로 원수마귀의 대적이
ในทางฝ่ายจิต
하늘 어머니 외에는
วิญญาณ ศัตรูของ มารมีเพียงพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์พระองค์
없다는 사실을 우리 자녀들에게
เดียวเท่านั้น
알려주신 것입니다.
เช่นเดียวกับที่เอลิชาตามเอลียา
그래서 엘리사가 엘리야를 따르고
โยชูวาตามโมเสส และเปโตรตามพระเยซู
여호수아가 모세를 따르고 베드로가 예수님을 따르는 것처럼
พระบิดาทรงวางแบบอย่าง
하늘 어머니의 존재를
โดยตรัสว่าข้าพระเจ้าตามพระมารดาไป
아버지께서도 다 자녀들에게
เพื่อให้บรรดา บุตรรู้ว่าพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ทรงดำรงอยู่
알려주시기 위해서 아버지께서 먼저 따르는 모본을
เพราะฉะนั้นเพื่อให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์ในอาณาจักรสวรรค์ที่นิรันดร์
우리 자녀들에게 일깨워주시고 보여주셨기 때문에 우리가 영원한
เราต้องเข้าใจ
천국의
และตระหนัก ถึงการดำรงอยู่ของพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ใช่ไหมครับ
영생을 얻기 위해서는 반드시 어머니의 존재를 이해하고
นี่จึงเป็นเหตุผลที่พระเจ้าเสด็จมาสู่โลก
깨달아야 되겠죠.
นี้
그것 때문에
ในสมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์และทรงแจ้งให้เราทราบถึงการ
하나님께서 성령시대 이 땅에 오셔서
ดำรงอยู่ของพระมารดา
어머니 존재를 알게끔 하신 것 아니겠습니까?
มิใช่หรือครับ ขอให้เรามาดูเยเรมีย์บทที่
예레미야 3장 17절의 말씀 함께 보도록 하겠습니다.
3 ข้อที่ 17 เยเรมีย์บทที่ 3 ข้อที่
예레미야 3장 17절의 말씀 보시면
17 กล่าวว่า ในครั้งนั้นจะเรียกกรุงเยรูซาเล็มว่าอะไรครับ
그때에 예루살렘이 뭐라고요?
เป็นพระที่นั่งของพระเจ้า
여호와의 보좌라 일컬음이 되니
และบรรดาประชาชาติจะรวบรวมกันเข้ามาหายังพระพักตร์ของพระเจ้า
열방이 그리로 모이리니
ในกรุงเยรูซาเล็ม
곧 여호와의 이름으로 인하여 예루살렘에 모이고
และเขาจะไม่ติดตามใจอันชั่ว ของเขาอย่างดื้อ
다시는 그들의 악한 마음에
กระด้างอีกต่อไป
강팍한 대로 행치 아니할 것이며
ในสมัยนั้นเชื้อสายของยูดาห์
그때 유다 족속이 이스라엘 족속과 동행하여
จะเดินมากับเชื้อสายของอิสราเอล เขาทั้ง สองจะรวมกันมาจากแผ่นดินฝ่ายเหนือ
북에서부터 나와서 내가 너희 열조에게 기업으로 준 땅에
มายังแผ่น ดินซึ่งเรามอบให้แก่บรรพบุรุษ
함께
ของเจ้าให้เป็น
이를 것이다 하고 했습니다.
มรดก บรรดาประชาชาติจะทำสิ่งใดในเยรูซาเล็มครับ
예루살렘으로 열방이 다 어떻게 한다고 했습니까?
พวกเขาจะรวบรวมกันเข้ามาหาในกรุงเยรูซาเล็ม
다 모이게 될 것이다. 그것이
นี่คือแผนงานตามคำ
하나님께서 정하신
พยากรณ์ของพระเจ้าที่พระองค์จะทรงสำเร็จในขั้นสุดท้ายของพระราชกิจแห่งการไถ่ของพระองค์
구속 사역에 있어서 가장 마지막에 이루실 하나님의 예언적인 뜻이라고 볼 수 있겠습니다. 이사야 60장 1절에
ขอให้เรามาพิจารณาดูอิสยาห์บทที่ 60 ข้อที่
예언된 말씀을 보도록 하겠습니다.
1 บทที่ 60 ข้อที่ 1 ครับ
60장 1절입니다.
บทที่ 60 ข้อที่ 1
60장 1절의 말씀 보시면
จงลุกขึ้นฉายแสง
일어나라
เพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้ว
빛을 발하라 이는
และพระสิริของพระเจ้าขึ้นมาเหนือเจ้า
네 빛이 이르렀고 여호와의 영광이 네 위에 였음이니라. 보라, 어두움이 땅을 덮을 것이며
เพราะว่าดูเถิด ความมืดจะ คลุมแผ่นดินโลก และความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลาย
캄캄함이 만민을 가리우리니
แต่พระเจ้าจะทรงขึ้นมาเหนือเจ้า
오직 여호와께서
และเขาจะเห็นพระสิริของพระองค์เหนือเจ้า
네 위에 임하실 것이며 그 영광이 네 위에 나타나리라.
และบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างของเจ้า
열방은 네 빛으로
และพระราชาทั้งหลาย
열왕의 통치는
ยังความสุขใสแห่งการขึ้นของเจ้า
네 광명으로 나오리라.
ข้อที่
4절입니다.
4 จงเงยตาของเจ้ามองให้
네 눈을 들어 사면을 보라.
รอบ และดู เขาทั้งปวงมาอยู่ด้วยกัน
무리가 다 모여
เขาทั้งหลายมาหาเจ้า
네게로 오느니라 하고 했습니다. 이사야 60장은 예루살렘이
อิสยาห์บทที่ 60 กล่าวถึงพระสิริที่เยรูซาเล็มจะได้รับในอนาคตมิใช่หรือครับ
미래 받으실 그 영광을 노래한 이와 같은
อ่านข้อที่ 4 อีกครั้งครับ
장면 아니겠습니까? 그 4절에 보니까
จงเงยตาของเจ้ามองให้รอบ
네 눈을 들어 사면을 보라.
และดู เขาทั้งปวงมาอยู่ด้วยกันเขาทั้งหลายมาหาเจ้า
무리가 다 모여 네게로 오느니라 하고 했습니다. 예루살렘은 갈라디아 3장에서
เยรูซาเล็มหมายถึงใคร ตามกาลาเทียบทที่
누구를 뜻한다고 했습니까?
4 ครับ ดังนั้นนี่หมายความว่าเขาทั้งปวงมาอยู่ด้วยกัน
그 어머니에게로 무리가 다 모여 오리라고 했습니다.
และมาหาพระมารดา
예레미야 3장 17절에도
ในเยเรมีบทที่ 3 ข้อที่ 17 ก็มีกล่าวด้วยว่า
모든 무리들이 그리로
บรรดาประชาชาติจะรวบรวมกันในเยรูซาเล็ม
몰려오게 될 것이다. 구원받을 무리들은
คนเหล่านั้นที่จะรับความ
다 누구에게로 옵니까?
รอดจะมายังใครครับ พวกเขาจะมายังเยรูซาเล็มพระมารดา
예루살렘 어머니에게로. 그렇지 못한 사람들은
ในทางกลับกัน คนเหล่านั้นที่ไม่ทำเช่น
결국 사단의 세력 아래
นั้น จะต้อง ตกอยู่ใต้อำนาจของซาตาน
놓일 수밖에 없는 이런 이제
ตามที่มีเขียนไว้ในวิวรณ์ของอัครทูตยอห์นบทที่
영적인 그 상황을
12 ข้อที่ 17
사도 요한의 계시 요한계시록 12장 17절에서 알려주셨고
ขอให้เรา มาอ่านบทที่
60장 4절의 말씀 다시 보시면
60 ข้อที่ 4 อีกครั้ง
네 눈을 들어 사면을 보라.
จงเงยตาของเจ้ามองให้รอบ และดู
무리가 다 모여 네게로 오느니라.
เขา ทั้งปวงมาอยู่ด้วยกันเขาทั้งหลายมาหาเจ้า
네 아들들은 원방에서 오려고
บุตรชายทั้งหลายของเจ้า
네 딸들은
จะมาจากที่ไกล
안기워 올 것이라 하고 했습니다.
และเขาจะอุ้ม บุตรหญิงของเจ้ามา
자, 성경과 선지자들은
เช่นนี้ พระคัมภีร์และบรรดาผู้เผยพระวจนะ
이미 이렇게
ได้พยากรณ์ไว้แล้วว่า
열방에서 모든 민족들과
บรรดาประชาชาติ
또 백성들이
และทุกชนชาติจะบินมายังเยรูซาเล็ม
예루살렘 품으로 날아오게 된다는 사실을 예고하셨고 예언해 놓으셨습니다.
ขอให้เรามาดูข้อที่
8절에
8 เหล่านี้เป็นใครนะที่บินมาเหมือนเมฆ
저 구름같이 비둘기가 그 보금자리로 날아오는 것 같이 날아오는 자들이 누구냐고 했습니다.
และเหมือนนกพิราบไปยังหน้าต่าง ของมัน
이사야 살았던 그 시대가
สมัยที่ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์มีชีวิตอยู่นั้น
주전 약 한 700여 년
คือประมาณ 700 ปีก่อนคริสตกาล
그 경이니까
หรือเมื่อประมาณ
지금으로 말한다면
2,700 ปีก่อน
대략 한 2700년 전 기록입니다.
เหล่านี้เป็นใครนะที่บินมา
비둘기가
เหมือนเมฆ
보금자리로 날아오는 것 같이
และเหมือนนกพิราบ ไปยังหน้าต่างของ
날아오는 저들이 도대체 누구냐?
มัน
오늘날 이 시대에
พวกเขาคือบรรดาบุตรแห่งสวรรค์
전국 전 세계 각 지역에서
ที่กำลังมา รวมตัวจากทั่วทุกมุมโลก มาสู่อ้อมแขนของ
예루살렘
เยรูซาเล็ม
하늘어머니 품으로
พระมารดา แห่งฟ้าสวรรค์ในสมัย
모여들고 있는
นี้
주의 자녀들
ให้เรามาดูข้อที่
12절로 넘어
12 เพราะว่าประชาชาติและ
너를 섬기지 아니하는 백성과 나라는
ราชอาณาจักรที่ไม่ ปรนนิบัติเจ้าจะเป็นอย่างไรครับ
어떻게 된다고요? 예, 왜냐하면 요한계시록 12장 17절의 말씀과 같이
จะ พินาศ ดังที่มีเขียน ไว้ในวิวรณ์บทที่ 12 ข้อที่ 17 เมื่อสอง
영적인 그 세계가 여자와 여자의 남은 자손과
ฝ่ายที่เป็นปรปักษ์กัน คือหญิง
용과
และพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลือ
용을 추종하는 그 무리들
อยู่ กับพญานาคและบรรดา
두 세력으로 이와 같이 서로 대립되어 있어요.
บริวารของมัน ปะทะกัน ในโลกฝ่ายวิญญาณ ผู้ที่ไม่ได้มาอยู่ในอ้อมแขนของเยรูซาเล็ม
예루살렘 하늘 어머니의 품으로
พระมารดาแห่ง ฟ้าสวรรค์
오지 못한 자들은 결국 어떻게 됩니까?
จะเป็น อย่างไรในที่สุดครับ เพราะว่าประชาชาติและราชอาณาจักรที่ไม่ปรนนิบัติเจ้า
너를 섬기지 않는 백성과 나라는 반드시 어떻게 된다고 했습니까?
จะเป็นอย่างไรครับ จะพินาศ
파멸되리니 그 백성들은
บรรดาประชาชาติเหล่านั้น
반드시
จะถูกทิ้งร้างอย่างสิ้นเชิง พระคัมภีร์และผู้เผยพระวจนะ
진멸되리라고 이렇게 성경과 선지자들은
ได้พยากรณ์ ไว้เช่นนี้ครับ
예언하고 있습니다.
ขอให้เรา มาดูข้อที่
14절로 넘어가
14 ข้อที่ 14
14절의 말씀 보시면 너를 괴롭게 하던 자의 자손이
ลูกชาย ของคนเหล่านั้นที่ได้บีบ บังคับเจ้า
몸을 굽혀 네게 나오리니
จะมาโค้งลงต่อเจ้า
너를 멸시하던 모든 자가
และบรรดา ผู้ที่ดูหมิ่นเจ้าจะกราบลงที่
네 발 아래 엎드려
ฝ่าเท้าของเจ้า
너를 일컬어 여호와의 성읍이라
เขาทั้งหลายจะเรียกเจ้าว่าเป็นพระนครของพระเจ้า
이스라엘의
ซิโยนแห่งองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล
거룩한 자의 성읍이라 하리라 했습니다.
ขอให้เรามาดูข้อที่
20절로
20 ดวงอาทิตย์ของเจ้าจะไม่ตกอีก
다시는 네 해가 지지 아니하며 네 달이 물러가지 아니할 것은
หรือดวง จันทร์ของเจ้าจะไม่มีข้างแรมเพราะพระเจ้า
여호와가 네 영원한 빛이 되고
จะทรงเป็นความสว่างนิรันดร์ของ
네 슬픔의 날이
เจ้า และวันที่เจ้าไว้ทุกข์
마칠 것이니라고 했습니다.
จะหมดสิ้นไป เช่นนั้นแล้วเมื่อหญิงและพงศ์
그러면
พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่
여인과 여인의 남은 자손들이
ต่อสู้กับพญานาค
용과 그 사자들과 더불어서 대적해서 싸우게 될 때에
และบริวารของมัน มนุษยชาติจะยืนอยู่ฝ่ายพระมารดา
인류는 그 여자로 표현되어 있는
แห่งฟ้าสวรรค์ ผู้ทรงถูก เปรียบเป็นหญิง
어머니의 편에 설 것인지
หรือจะยืนอยู่ฝ่ายพญานาค
아니면 용의 편에 설 건지,
เราสามารถกล่าวได้ว่านี่คือเกณฑ์และ
이것이 최후의
มาตรฐานแห่งความรอดขั้น
구원의 어떤
สุดท้ายครับ
기준점이 되고 구원의 마지막 이제 잣대라고 볼 수가 있겠습니다.
อย่างไรก็ ดีทุกวันนี้ยังมีผู้คนมากมายที่ไม่ต้อนรับ
오늘날 이 시대에 예루살렘 하늘 어머니를
หรือไม่ยอมรับเยรูซาเล็ม
영접지 못하고
พ ระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
받아들이지 못하고 성경에는 그렇게
แม้จะมีคำพยากรณ์ มากมาย
수없이 많은 예언들로 기록되어 있다 할지라도
ถูกบันทึกไว้ใน พระคัมภีร์ แต่ก็ยังมีผู้คนนับ ไม่ถ้วน
영접지 못하는
ที่ไม่ได้ ต้อนรับพระเจ้าครับ
수많은 사람들,
โดยผ่านภารกิจของเอลียาพระบิดาทรงเป็นพยานว่า
아버지께서도 엘리야적 사명으로 내 뒤에
จะมีพระผู้ช่วยให้รอดอีกองค์หนึ่งปรากฏมาภายหลังพระองค์
또 다른 구원자가 나오게 될 것이다.
ในปี 1955 พระองค์ทรงตรัสไว้ในหนังสือ
55년도에 일곱 우레의 대봉이라는 책에 그렇게 분명하게 또 말씀을 주죠.
การเปิด เผยฟ้าร้องทั้ง7และ พระองค์
엘리사는 엘리야를 따르지만
ยังทรงเหลือบทเรียนที่ สำคัญไว้แก่เราด้วยว่า
나는 어머니를 따른다 하는 그
เอลิชาตามเอลียาและข้าพเจ้าตามพระมารดาไป
이와 같은 내용의 말씀까지 남기신 것을 우리가 바라볼 때 이 시대에 어디에 서는 자들이 되어야 됩니까?
ในยุคสมัยนี้ เราควรยืนอยู่ฝ่ายใด ครับ
용과 그의 사자들이
มีเขียนไว้ว่าพญานาคกับบริวารของมัน
여자와 여자의 남은 자손들을
ยืนอยู่ที่หาดทรายชายทะเล เพื่อทำสงครามกับ
대적하기 위해서
หญิงและพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่
바다 모래 위에 섰더라고. 간단하게
ถ้าจะพูดให้ง่ายหากหญิง
오른쪽에
และพงศ์พันธุ์ของ
여자와 여자의 남은 자손이 서 있고
นางที่เหลืออยู่ ยืนอยู่ทางขวา และพญานาคกับ
왼쪽에 용과 그의 사자들이 서 있다면
บรรดาบริวารของมันอยู่ทางซ้าย
우리가 어느 편에 서는
พวกเราควร เลือกยืนอยู่ฝ่ายใดครับ
존재가 되어야 되겠습니까?
วิวรณ์บทที่ 12 ให้คำตอบแก่เรา
요한계시록 12장은 그걸 우리에게 알려주고 있습니다.
เพราะฉะนั้นผู้ที่กระหายจะต้องไปยังที่ซึ่งพระ
그래서 누구라도
วิญญาณและเจ้าสาวสถิตอยู่ใช่ไหม
갈급한 사람,
ครับ
성령과 신부가 계신
ที่นั่นคือซิโยนครับ
어디로요? 시온으로 속히
นี่เป็นฉากคำพยากรณ์ที่ทำให้เราตระหนักถึงสัจธรรมที่ว่า
돌아오고 시온으로 들어가야 된다는 사실을
เราต้องรีบกลับไปยังซิโยนและเข้าไปสู่ที่นั่น
일깨워주고 있는 예언의 장면이 되겠습니다. 이미
ดังที่เราได้ศึกษาไปแล้ว
창세기 3장에서부터
พระเจ้าทรงสำแดงให้เราเห็นเรื่องนี้แล้ว
하나님께서 이처럼 또 보여주셨기 때문에
ในปฐมกาลบทที่ 3 เพื่อไม่ให้เราสูญเสียความรอดแห่งสวรรค์ที่นิรันดร์ซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับ
성경 속에 우리가 또 하나님께서 예비해 놓으신
เราในสมัยพระ
영원한 천국 구원을
วิญญาณบริสุทธิ์
잃지 않으려면
พระคัมภีร์เข็มทิศทางฝ่ายจิตวิญญาณของเราจึงมุ่งเน้นไป
우리 영적 나침반, 영적 그 지침이 되는
ที่เยรูซาเล็มพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
이 성경을 예루살렘 하늘 어머니를
พระคัมภีร์ปรารถนาให้ทุกคนแสวงหา
모두가 다 하늘 어머니를 발견하고
และพบพระมารดา แห่งฟ้าสวรรค์
하늘 어머니를 찾기를 원합니다. 그래서
ดังนั้นในอิสยาห์บทที่
이사야 60장에도
60 พระคัมภีร์ กล่าวว่า
예루살렘의 영광의 빛을
เราต้องทำอย่างไรโ ดยไม่ปิดซ่อนความ
감춰놓지 말고
สว่างแห่งพระสิริของเยรูซาเล็มไว้ครับ
어떻게 하라고요? 빛을
เราต้องส่องแสงครับ
발해야 된다고 했습니다.
ขอให้เรามาดูอิสยาห์บท
62장 한번 넘어가 봅시다.
ที่ 62 อิสยาห์บทที่ 62 ข้อที่
이사야 62장 6절입니다.
6 โอ เยรูซาเล็มเอ๋ย
예루살렘이여,
บนกำแพงของ เจ้า
내가 너희의 성벽 위에
เราได้วางยามไว้ ตลอดกลางวันและตลอดกลางคืน
파수꾼을 세우고 그들로 종일 종야에
เขาทั้งหลายจะไม่ระงับเสียงเลย
잠잠치 않게 하였나니
เจ้าทั้งหลายผู้ที่คอยฟื้นความทรงจำของพระเจ้า
너희 여호와를 기억하시게 하는 자들아,
ไม่ต้องหยุดพัก และอย่าให้พระองค์หยุด
너희는 쉬지 말며
พักจนกว่าพระองค์จะสถาปนา
또 여호와께서
ใครครับ
누구를 세웠다고요?
พระองค์จะสถาปนา และกระทำกรุงเยรูซาเล็มให้เป็นที่สรรเสริญในแผ่นดิน
예루살렘을 세우고 세상에서
โลก
찬송을 받게 하시기까지 그로 쉬지 못하시게 하라고 했습니다.
ตลอดกลางวัน
종일 종야에
และตลอดกลาง คืน
잠잠치 않고
เขาทั้งหลายจะไม่ ระงับเสียงเลย
예루살렘 성벽 위에
พระเจ้าทรงต้องการอะไรจากคนยามบนกำแพงเยรูซาเล็มครับ
파수꾼들에게 하나님께서 요구하신 내용이 뭐였습니까?
พวกเขาจะต้องทำอะไรเพื่อเผยแพร่พระสิริของเยรูซาเล็ม
예루살렘의 영광을 온 세계에
ไปทั่วโลกครับ
어떻게 하라고요?
พวกเขาต้องประกาศแก่ทุกคน
자꾸 전파하고 그런 일에
พระเจ้าทรงบัญชาพวกเขาให้ปิดปากสนิท
입을
และนิ่งเงียบอยู่หรือครับ
다물고 굳게 침묵하라고 했습니까?
พระเจ้าทรงรับสั่งให้พวก เขาร้องเพลงสรรเสริญและประกาศพระสิริของเยรูซาเล็มโดยไม่ระงับเสียง
잠잠치 말고 예루살렘의 영광을 노래하고 전파하라고 이렇게 알려주고 있습니다. 우리가 이제 이 시대에
นี่คือภารกิจที่เราต้องดำเนินการในยุคสมัยนี้
해야 될 사명입니다. 안식일도 전하시고
แน่นอนว่า เราประกาศวันสะบาโต
유월절도 전하시고
เทศกาลปัสกาและพันธสัญญาใหม่
새 언약도 전하시지만, 그러나 세상이
อย่างไรก็ดี
사단과 하나님
หากโลกถูกแบ่งแยกระหว่างพระเจ้ากับซาตาน
편이 둘로 이렇게
เราควรยืนอยู่ฝ่ายใดครับ
나눠지게 된다면 과연 어느 쪽 편에 서야 될까를
พระเจ้าได้ทรงปลุกบรรดาบุตรของพระองค์
하나님께서
ให้เข้าใจคำตอบนี้อย่างชัดเจน
분명하게 우리 자녀들에게 일깨워 주셨습니다.
เราควร ยืนอยู่ฝ่ายใดเสมอครับ
언제나 우리는 어디에 서야 됩니까?
เราทุกคนต้องยืน
하나님 편에 서야 되는데
อยู่ฝ่ายพระเจ้า แล้ว
어떤 하나님 편에 서라고요?
เราควรยืนอยู่ฝ่ายพระเจ้าองค์ใดครับ
어머니 하나님 편에
เราต้องยืนอยู่ฝ่ายพระเจ้าพระมารดาเสมอ
반드시 서라고 했습니다.
อัครทูตยอห์น
그것을 사도 요한이
ได้พบความจริง นี้ผ่านนิมิต
계시록 12장 17절에
และเขาก็บันทึกไว้ในวิวรณ์บทที่ 12 ข้อที่ 17 ว่าหญิงกับพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่
여인과 여인의 남은 후손들이 바다 모래 위에 선
ต่อต้านพญานาคที่ยืนอยู่ที่หาดทรายชายทะเล
용과 대적하기 위해 있구나 하는 사실을
มิใช่หรือครับ
계시 속에서 명명백백 발견한 것 아니겠습니까?
ในปฐมกาลบทที่
창세기 3장에서
3 พระเจ้า ทรงเปิดเผย
여자와 여자의 그 남은 후손,
และทำให้เราตระหนักถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้หญิงและพงศ์พันธุ์ของนางกับงูและพงศ์พันธุ์ของมัน
뱀과 뱀의 그 후손에 대해서 하나님께서 보여주시고 일깨워 주실 때에는
บรรดาบุตรของซิโยนในทั่วโลกรวมทั้งผู้คนในโลก
성령시대 산자의 어머니로서 이 땅에 등장하신
ควรเอียงหูฟังคำสั่งสอนทุกประการของพระมารดาผู้เสด็จมาสู่โลก
어머니 하나님의 그 모든 가르침을
ในฐานะมารดาของปวงชนที่มีชีวิต
우리 전 세계 모든 시온의 자녀들뿐만 아니라
ใน สมัยพระวิญญาณบริสุทธิ์
세계인들이 귀를 기울여
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ก็ทรงตรัสว่า
아버지께서도
ข้าพเจ้าตามพระมารดาไป
하늘 어머니를 따른다라고
และปูทางที่จะนำเราไปสู่
하시면서
พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
어머니께로 향하는 길이 되어주셨습니다.
ขอให้เราทั้งหลายดำเนินตามหนทางนั้น
모두가 그 길을 따라서
เพื่อที่เราจะได้รับ การต้อนรับอย่างอุดม
영원한 천국 넉넉히
ในอาณาจักร สวรรค์ที่นิรันดร์ด้วยกันครับ
나아갈 수 있는 우리가 되어야 되겠습니다. 사단은 언제나
ซาตานมักขัดขวาง ไม่ให้เราปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
여러 형태로 여러 모양으로 하늘 어머니의 그 가르침을
ด้วยวิธีการต่างๆการขัดขวางจะเกิดขึ้นแน่นอน
올바르게 따르지 못하게끔 훼방하고 방해의 역사가 될 것입니다.
อย่างไรก็ดี เมื่อใดก็ตามที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น
그러나 그럴 때마다 우리는 항 상 어떻게 봐야 됩니까?
เราต้องทำอย่างไรเสมอครับ
많은 어머님을 따른다 하신
เราต้องไตร่ตรองอย่างถูกต้องถึงคำสั่งสอนอันทรงพลังของพระบิดาที่ว่า
아버지의 그 강력 하신 가 르침의 뜻을 올바르게 또
ข้าพระเจ้าตามพระมารดาไป
되 새겨 보 셔야 되겠고,
หากเราเป็นบุตรของพระเจ้า
하나님의 자녀들 이라면
เราจะกลับไปหาใครครับ
반드시 누구에게요? 예 루살렘 하늘 어머니 품으로
เราทุกคน จะกลับสู่อ้อมอกของเยรูซาเล็มพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
다 돌아온 다는 것이
เมื่อประมาณ
2700여 년 전
2,700 ปีก่อน
이사야 선지자도
ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้เห็นฉากนี้
사도 요한도 그 러한 광경을
และอัครทูตยอห์น
다 보게 된 것입 니다.
ก็ได้เห็นด้วยเช่นกัน พระคัมภีร์ทั้ง 66 เล่มเป็นพระวจนะของพระเจ้า
성경 66권은 하나님의 말씀입니 다. 하나님께서는 하 나님의 뜻을 선지자들에게
พระเจ้า ทรงสำแดงพระทัยของพระองค์แก่ผู้เผยพระวจนะ
때로는 계시로,
บางครั้งผ่านทางนิมิต
때로는 직접적인 음성으로,
บางครั้งผ่านพระสุรเสียง และบางครั้งก็ผ่านการดลใจ
때로는 또 영감으로 이런 모든
เราต้องตระหนักว่า
내용을 통해서
พระเจ้าทรงถ่ายทอดพระทัยของพระองค์แก่เรา
당신의 뜻을 전해 오셨다는 사실을
ด้วยวิธีการเหล่านี้ครับ
확인해야 되겠습니다.
เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นบันทึกของ
이것은 선지자들의 기록이 아니고
พระเจ้า ไม่ใช่ของบรรดาผู้เผยพระวจนะ
하나님의 기록입니다.
นี่เป็นพระคำของ พระเจ้า
하나님의 기록을
ที่ผู้เผยพระวจนะได้บันทึกแทน
선지자들이
พระองค์
대필한 내용 아니겠습니까?
ใช่ไหมครับ
그럼 반드시
พระทัยของพระเจ้าจะต้องสำเร็จ
마지막 때에 이런 일이
ในยุคสุดท้ายหรือไม่
있어야 됩니까?
หรือว่าเป็นสิ่งที่อาจ
뭐
เกิดขึ้นหรือไม่ก็ได้
있어도 되고 없어도 되는 일입니까?
คำพยากรณ์จะต้องสำเร็จลงอย่างแน่นอน
예언은 반드시 있어야 될 일들입니다.
นี่คือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นและต้องสำเร็จลง
일어나야 될 일들이고 이루어져야 될 일들입니다.
ครับ เช่นนั้นแล้ว
그렇다면
เราควรถามตัวเองอยู่เสมอ
항상
ว่า
우리가 서야 할 위치가
เราควรยืนหยัดอยู่ฝ่ายใคร
어떤 곳인가를 영적인 우리의 그 방향과
ขอให้เราทุกคน พยายามทำหน้าที่เป็นคนยาม
자세를 올바르게 해서
บนกำแพงเยรูซาเล็ม
예루살렘 하늘 어머니께서
โดยกำหนดทิศทาง และจิตสำนึกทางฝ่ายวิญญาณของเราให้ถูกต้อง
이끄시는 세상을 구원하는 일에
เพื่อที่เราจะได้มีส่วนร่วมในแผนงานแห่งการช่วยให้รอด
세상을 또 이롭게 하고
ที่เยรูซาเล็ม
깨닫지 못한 세상 사람들에게
พระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์ทรงน
올바른 가르침과 깨우침을 주어서
ำขอให้เราสร้างประโยชน์แก่โลกและถ่ายทอด
만민들이
คำสั่งสอน
예루살렘 어머니 품으로
และการตรัสรู้ที่แท้จริงแก่บรรดาผู้ที่ยังไม่เข้าใจ
돌아올 수 있도록 예루살렘 성벽의
เพื่อที่ มนุษย์ทุกคน
파수꾼의 역할을 힘써
จะได้กลับสู่อ้อมอกของพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
감당할 수 있는 여러분들 모두가 또 되기를 부탁드리겠습니다.
ด้วยหวังว่าเราจะสามารถตามหาบรรดาบุตรแห่งสวรรค์ที่หลงหายให้พบ
그렇게 해서 이 땅에 또 잃어버린
บนแผ่นดินโลกโดย เร็ว
하늘 자녀들 온전히
เพื่อที่สมาชิกครอบครัวแห่งสวรรค์ทุกคน
또 다 찾아서
จะกลับไปสู่บ้านเกิดเมือง
하늘 어머니 모시고
สวรรค์ที่นิรันดร์
영원한 천국 고향 돌아갈 수 있는
พร้อมกับพระมารดาแห่งฟ้าสวรรค์
우리 하늘 가족들 다 되어주시기를
ผมขอจบคำเทศนาไว้เพียงเท่านี้
부탁드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
ขอบคุณมากครับ
감사합니다.